สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ รอบยามบ่ายนะคะ วันนี้เราจะไปทำภารกิจอะไรเนาะให้กับป้านะคะ พอดีป้าฝากงานไว้ว่าให้ไปสำรวจนะว่าด้านบนนะต้องใช้ท่อเท่าไหร่อีกนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปกับเสือพาไปนะทุกคนโอ้ยดอกไม้เสือสวยมากเลยดู ดอกไม้สวย ดอกไม้สวย ว้าว โอ้สวยมากเลย สวยมากนะคะ บรรยากาศนะสวยๆงามๆอุ้ยดอกกล้วยไม้นี่ก็งามนะ เอฟ ซี นี่นะนี่ ว้าว สีขาวด้วย ไป อ่ะ เรามาแก้ข่าว เอฟ ซี
ขออนุญาตนะครับผม
ขออนุญาต
และก็ขออภัยด้วยนะฮะ
ขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีครับ
ขออภัย
ขออภัยคุณแม่ราตรีด้วยนะคะ
ของคุณแม่เนี่ยเป็นทั้งหมด
สี่สิบแพ็ค
สี่สี่สิบสี่สิบแพ็คนะฮะ
สี่สิบแพ็คค่ะ
ตอนแรกได้เท่าไหร่นะที่จัดไว้
นะ ตอนแรกเป็นยี่สิบ
ยี่สิบ
เออ
อืม
นะ พอดีคุณแม่แจ้งมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ยี่สิบก็ไม่ถูกนะเนี่ย
ฮะ
ไม่ใช่ยี่สิบด้วยนะ
หนึ่งสอง สาม สี่ สอง สี่ หก แปด
สิบผิดสองเด้ง
โอ้โห
เด้งแรกที่จำว่ายี่สิบ
เออ
ก็ใส่แค่สิบ
เออ
เด้งที่สองจริงๆแล้วคุณแม่สั่ง
สี่สิบ
สี่สิบอ่ะจัดใหม่เลย
จัดใหม่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร เราจัดใหม่ได้
อ่าแก้ไขแก้ไขนะฮะ
แก้ไขค่ะ
ก็เท่ากับต้องเพิ่มอีกอย่างละ
จ้ะ สามสิบ
อย่างละสิบห้า
อย่างละสิบห้า
อ่าแอนเอาสีส้มเดี๋ยวค่อยเอาสีสีแดง
เออ เออ
โอ้ต้องขออภัยคุณแม่ด้วยนะ
ขออภัยคุณแม่ด้วยนะ ขออภัยค่ะ อืม สอง
จัดใหม่จัดใหม่นะฮะ
ห้า อย่างละสิบห้าเนาะ
เออของค่อยสี่ละ
อืม
เพิ่มอย่างละสิบห้า
อืม
อืม
ของค่อยห้าแล้ว
แปดอ่าอีกเจ็ดนะของค่อยอีกเจ็ดนะ
ห้า หก เจ็ด
งานนี้ผิดสองต่อโอ้
แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อีกสอง
อืม
สิบห้า โอเค
อืม
สีส้มได้เรียบร้อย
อ่าต่อไปสีแดง
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบสอง สิบสี่ สิบห้าโอเคนะฮะก็จะรวมเป็นอย่างละ
สี่
อย่างละยี่สิบรวมเป็นสี่สิบแพ็คนะฮะ
ใช่ สี่สิบแพ็คเอา
อืม ก็แก้ไขใหม่แล้วนะครับผมนะฮะ
แก้ไขใหม่กระดาษอยู่ใน
นั่นแหละนั่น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 
เนี่ย แต่ว่าเราไม่มีปากกาเลย
อืมไม่เป็นไร ก็
จำไว้นะ
รับรับทราบตามนี้เลยนะนะครับอ่าหลักฐานอยู่ในคลิป
อืมของคุณแม่นะฮะจ้ะ
<laughs> หลักฐานอยู่ในคลิปแล้ว
อ่ะ อ่ะเข้ามา
อ่ะไปทำภารกิจของเราต่อนะฮะ
ไป นี่นะคุณแม่นะคะจัดใหม่แล้วนะคะ อ่ะเรามาต่อที่ข้างบนลานนะ เอฟ ซี เนาะมีอะไรเนาะนะคะ
มีการ
พอดีป้าฝากไว้
ตกแต่งเพิ่มเติมนะฮะ
ให้นับนะคะ
ป้าแตนบอกว่า
เช็คอืม
แต่ละช่องไฟที่มีอยู่เนี่ยนะครับ ก็จะมีการนะใช้ นะท่อร้อยสายไฟสีขาวนะฮะ มาเรียงเนาะนะฮะ นี่นะครับทุกช่องที่เราเห็นเนี่ยนะครับ นะจะมีการเรียงนะใช้ไซส์นี้นะฮะ ใช้ไซส์เล็กนะฮะเบอร์ห้านะเราเรียกว่าเบอร์ห้าเพราะว่าความสูงของนะฮะ
ไซส์ไซส์ห้า
แต่ละช่องเนี่ยแต่ละท่อนเนี่ยนะครับมันจะมีทั้งหมดห้าระดับ
อืม
นะครับแล้วเราก็จะนับนะเรียงกันไปเลยนะว่าทั้งหมดกี่ช่องนะฮะแล้วก็ต้องคูณเก้านะครับนั่นคือจำนวนที่จะต้องใช้นะฮะ
นี่ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
อ่านะครับ
คือตรงกลางนี้ตรงกลางนี้ไม่เว้นนะ
เดี๋ยวพี่เสือ ไม่มีการเว้นนะฮะ
ใช่
บางท่านอาจจะมีไอเดียว่าให้ประดับดอกดาวเรืองนะฮะแต่ตอนนี้ป้าก็มีไอเดียของป้าแล้วเนาะนะ
เออ ใช่ค่ะ
ต้องติดตามนะฮะว่าป้าจะทำอะไรนะเดี๋ยวพี่เสือจะเริ่มนับก่อนนะฮะ
อืม
หนึ่ง สองสามสี่ ห้า อ่ะเอต่อ
หก หก เจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าอ่ะตรงนี้ยังไงก็ต้องใช้กว้าง
เออ
ยี่สิบห้าแล้ว
อืม ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ตรงนี้ก็ต้องใช้
สามสิบ
สามสิบอ่ะนะฮะสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้า
สามเอ็ด อืม เออสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
สี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้า
สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ
ห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้า
ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ
โอเค หกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้า
หกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบ
เจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้าโอ้ยเลขสวยอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเลขสวยอะ
เฮ้ย เฮ้ย
บ้านเลขที่ที่สี่กอ เฮ้ยเป็นไปได้ยังไง
เฮ้ยโอ้
ตะลึง
เดี๋ยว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  เดี๋ยวหามุมหนึ่งสองสาม
ฮะ ฮะ
เจ็ดสิบเก้าเสือมองทางนี้มองทางนี้
เป็นไปได้ยังไง
เจ็ดสิบห้าไปไม่ได้ไง
เออเซอร์ไพรส์มากเลย
โอ้
เจ็ดสิบเก้า
สบายจะไปได้เป็นไปได้
เฮ้ย
อุ้ย
มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วอย่างนี้
โอ้ยสุดขนลุกเลย
เออ
อุ้ยป้าแตน แล้วท่อที่เราจะไป
แล้วต้องเอาเจ็ดเก้านี้มาคูณเก้า
อ่ะเจ็ดเก้าคูณเก้าอ่ะไป
นะฮะเดี๋ยวเอาเครื่องคิดเลขมาก่อนนะ
ไปไปไป
นะฮะต้องใช้ทั้งหมดเนาะ
อ่ะ นี่ค่ะทั้งหมดนะคะเจ็ดสิบเก้าคูณเก้าได้เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
คือเบอร์ห้าที่ต้องใช้นะฮะนี่คือเบอร์ห้าที่เรามีอยู่มีเท่านี้
เนี่ยค่ะ นี่จำนวนเจ็ดสิบเก้าคูณเก้าเท่ากับเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
อ่าแล้วอันนี้คือมีอยู่แค่นี้
อันนี้มีอยู่แล้วเออ
เท่าไหร่แล้วก็ต้องมาตัดเพิ่มนะฮะ
เออตัดเพิ่มเอานับไป
นะครับเดี๋ยวนับก่อนนะท่านผู้ชม
นับก่อน
เอามือยืดความจริงนับเอง
อืมนับไป
สองสี่ หกแปด สิบสิบสอง สิบสี่สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสองยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ
อืม
สามสิบสองสามสิบสี่
สามสิบสี่ อย่างนี้เราต้องเอามาลบกับ
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยว แป๊บหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งลบ
ลบสามสิบสี่
สามสิบสี่เหลือหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
อืม
เราต้องตัดได้ทั้งหมดหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอันนั้นได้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 เบอร์ห้าได้อยู่
อันนี้ตัดได้นี่ใช่ไหม ใช่ไหมเอออันนี้ก็ตัดได้อีกเนาะ
สองสอง ได้ได้ใช้แค่สอง
ไม่แค่สอง
อืมก็เป็นสามสิบหก
แต่ แต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าป้าจะจะเอาหลายไซส์คือไม่ได้เอายึดไซส์นี้ไซส์เดียวสมมติ
แกเอาไซส์เบอร์ห้าไซส์เดียวแกบอกอยู่ใช่ไม่มีไซส์อื่น
อ๋อเบอร์ห้าไซส์เดียวเหรออ๋อ อ๋อไม่นึกว่าป้าจะเอาไซส์เล็กๆแบบนั้นก็เอาไปด้วยไง
ไซส์ห้าไซส์เดียวเลย ไหน
นั่นน่ะในลังอ่ะ
อันนั้นแกจะใช้อยู่แต่ไม่รู้ใช้อะไร
อ๋อแต่ไม่ได้ใช้ตรงนี้อ๋อก็ต้องเอาตรงนี้ที่มีที่เหลือเนี่ย
ใช่ อืม ใช่
มาตัดได้อีกสองท่อนเนาะ
ก็ยังขาดหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
โอเค
จ้ะ
ต่อไป
ใช่มันยังมีท่ออยู่
นี่อันนั้นที่ซื้อมา
อืมนี่ค่ะท่อยังอยู่นะ
วันก่อน
เอฟ ซี ถ้าเหลือเราก็สามารถตัดเป็นห้าตัวห้าได้
อืม
อ่าแต่เศษเราก็ยังใช้งานได้
รวมถึงไม้ไผ่นี่นะฮะ
อืม
อันนี้ก็ยังต้องใช้อีกเจ็ดร้อยสิบเอ็ดท่อนเหมือนกัน
เอา ใช่
นะครับเราจะเอาอะไรก่อนอ่ะ
ถูก ฮะ
เราจะทำอะไรก่อน
จะทำอะไรก่อน
จะตัดไม้ไผ่
ก็ลงคลิปก่อน
ฮะจะตัดไม้ไผ่หรือว่าจะทำเป็นนี้ก่อน
ลงคลิปก่อน อ๋อก็ทำอันนี้ก่อนก็ได้
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวเราลงคลิปก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยทำเนาะ
อ่ะโอเค
อ่ะ
อัปเดตให้ทราบต่อเป็นเท่านี้ก่อนนะครับ
อ่ะ นะก็ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซีขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ